อิทัปปัจจยตาเนี่ยคืออะไร แล้วปฏิจจสมุปบาทกับอิทัปปัจจยตานั้นกฎอันเดียวกันหรือไม่ อยากให้อธิบายโดยเฉพาะเรื่องของอิทัปปัจจยตาเนี่ย
อิทัปปัจจยตานะคะ
ครับ
ถ้าแปลตามศัพท์ก็หมายความว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี นั่นก็คือว่าเมื่อเหตุอย่างใดผลมันก็เป็นอย่างนั้น เมื่อสิ่งนี้มี เมื่อเช่นสมมุติว่าเอาง่ายๆถ้าอุปาทานมี
ครับ
ไอ้สิ่งนี้ก็มีผลก็คือ ความทุกข์มันต้องมีแน่ ถ้ามีอุปาทาน ทีนี้เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ก็ไม่มี เมื่ออุปาทานไม่มี ความทุกข์ก็ไม่มี เพราะฉะนั้นอิทัปปัจจยตาก็คือเป็นกฎแห่งเหตุและผล ที่จะบอกให้มนุษย์รู้ว่าชีวิตที่เป็นอยู่ทุกวันนี้รวมทั้งทุกสรรพสิ่งในโลกนี้ค่ะ ไม่ว่าต้นหมากรากไม้ภูเขาน้ำฟ้าทะเลอะไรต่างๆเหล่านี้ มันล้วนแล้วเกิดขึ้นและเป็นอยู่ ตามเหตุปัจจัยทั้งสิ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นลอยๆ เพราะคนเรามักจะนึกอยากให้ไอ้นั่นมีไอ้นี่ไม่มีไอ้นั่นไปไอ้นี่อยู่ตามใจของตัวเอง นี่ไม่ใช่กฎอิทัปปัจจยตา นั่นมันเป็นไปตามใจคิดของกิเลสตัณหาที่อยากจะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นกฎของอิทัปปัจจยตาจึงเป็นกฎแห่งเหตุและผล แล้วถ้ามนุษย์เราหันมาศึกษากฎอิทัปปัจจยตาด้วยสติและปัญญา ด้วยการวางใจเป็นกลาง เอาอคติอะไรต่ออะไรออกไปเสียก่อน เราจะเห็นอิทัปปัจจยตา อย่างวันนี้เห็นไหมเห็นอิทัปปัจจยตาไหม วันนี้เห็นไหม ตั้งแต่เช้าลืมตาขึ้นมาชีวิตของเราเกี่ยวข้องกับอิทัปปัจจยตาอะไรบ้าง จนเดี๋ยวนี้ เนี่ยอย่างเรานึกว่าทำไมเราถึงได้มีโอกาสมานั่งพูดกันตรงนี้ได้ นี่มันเกี่ยวอะไรกับกฎอิทัปปัจจยตาไหม เกี่ยวไหม มองเห็นไหม อ่าเพราะอะไรนี่ที่เรามานั่งพูดกัน
จะ
อยู่ตรงนี้ได้เนี่ยเพราะอะไร เพราะมันมี
อ๋อ อากาศ
แสงแดด
ครับ
มีอากาศดี อากาศโปร่ง ฝนไม่ตก ทำไมจึงมีแสงแดดล่ะ นี่แสงแดดนี่เป็นเหตุที่ทำให้เรามีความมีความสบาย มีความแห้ง คือไม่มีฝนมาตกให้เปียก เราจึงได้มานั่งพูดกันตรงนี้ได้ ทีนี้ถ้าเราย้อนย้อนรอยสืบสาวกฎอิทัปปัจจยตาว่า แล้วทำไมถึงมีแสงแดด ทำไมวันนี้ทำไมมีแดดจ้า ได้ตากเสื้อตากเสื้อตากผ้ากัน ทำไม อ๋อไอ้ดวงอาทิตย์เนี่ยมีมาก่อนแล้วก็มีมานาน ได้จะตอบอย่างนั้นก็ได้ แต่ว่าแหมมันกระโดดเหลือเกิน มันกระโดดมากเกินไป อย่างน้อยเราก็มองดูว่า
สภาพอากาศไม่แปรปรวนฮะ
ก็เพราะว่าที่มันมีแสงแดดจ้าได้นี่ ก็เพราะมันไม่มีเมฆ
อ่า
ใช่ไหม
ครับ
มันไม่มีเมฆ เมื่อไม่มีสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงมี เมื่อไม่มีเมฆ
อืม
มันก็มีแสงแดดออกมาได้ พระอาทิตย์มีโอกาสที่จะส่องแสงได้เต็มที่ เพราะไม่มีเมฆมาบดบัง
ครับ
ทีนี้ถ้าเราถามต่อไปอีก แล้วทำไมถึงไม่มีเมฆล่ะ
ครับ
เพราะอะไร นี่ก็นักวิทยาศาสตร์นะนะที่เราเรียนวิทยาศาสตร์มาแล้วเราก็จะตอบได้ว่าเพราะมันไม่ได้มีไอน้ำมันมารวมตัวกันเข้าจับเป็นก้อนเมฆและเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ได้แตกกระจายออกมาเป็นฝนนี่คือลักษณะของกฎอิทัปปัจจยตา เพราะฉะนั้นเราก็ดูได้ในอิทัปปัจจยตาในชีวิตประจำวัน และทำไมวันนี้เราถึงได้บางคนถึงได้มานั่งอย่างนี้อย่างพวงทองเนี่ยตอนนี้ทำไมถึงมานั่งตรงนี้ได้มีอิทัปปัจจยตาอะไรที่พวงทองมานั่งได้ตรงนี้ อ๋อก็เพราะเวลาเนี้ยเผอิญไอ้ภารกิจทั้งหลายมันหมดแล้วใช่ไหมนี่ถ้าพูดง่ายๆเอาสั้นๆอิทัปสั้นๆที่เราจะเห็นได้ง่ายๆเพราะตอนนี้ไอ้ธุระที่จะต้องทำมันหมด ก็มีเวลาว่างก็เลยได้มานั่งอยู่ตรงนี้ผลก็คือได้มานั่งคุยธรรมะกัน และพอเราคุยธรรมะกันแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นเหตุ การคุยธรรมะในตอนนี้เป็นผลแต่เสร็จแล้วก็จะเป็นเหตุเป็นเหตุอะไร เป็นเหตุให้เกิดผลอะไร
ความ ความปฏิบัติเออ
เป็น ทำให้จิตใจเรา
เออ
สบายขึ้นใช่ไหมมีความรู้มีจิตใจที่สบายขึ้นนี่ก็เป็นผลพอมีความรู้ในทางธรรมมีจิตใจที่สบายขึ้นเป็นเหตุมันก็จะเป็นผลให้เรารู้จัก การฝึกฝนอบรมใจปฏิบัติธรรม แล้วก็การฝึกฝนอบรมใจปฏิบัติธรรมนี่ก็เป็นเหตุ และมันก็จะเป็นผลให้จิตใจของเรา มีความสบายสะอาดสว่างหมดจดยิ่งขึ้นนี่คือกฎอิทัปปัจจยตาเพราะฉะนั้นชีวิตของมนุษย์ทุกคนเนี่ยเราเกี่ยวข้องอยู่กับกฎอิทัปปัจจยตา ทุกขณะเลย ไม่ว่าเรื่องเล็กๆเรื่องกินเรื่องนอนเรื่องถ่ายนี่พูดเอาเรื่องประจำตัวนะมันเกี่ยวกับอิทัปปัจจยตาทั้งนั้นทำไมวันนี้ถึงต้องวิ่งเข้าห้องน้ำตั้งแต่ลืมตา เนี่ยบางคน
เมื่อวานถ่ายเอ้ยทาน
เพราะอะไร
เยอะไปหน่อยทานของแสลง
อ่า นั่นนะเพราะว่าคงจะได้ไปรับทานอะไรที่มันผิด
ฮะ
ที่มันไม่เหมาะสมกับสุขภาพกระเพาะของเราอย่างนี้เป็นต้นนี่มันก็เป็นเหตุเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องกินเรื่องนอนเรื่องถ่ายซึ่งเป็นเรื่องเล็กๆเนี่ยก็อย่าประมาท อย่าคิดว่ามันไม่มีกฎอิทัปปัจจยตาเพราะฉะนั้นกฎอิทัปปัจจยตาจึงเป็นกฎที่ทั้งเกี่ยวกับเรื่องเล็กๆน้อยๆทั้งเรื่องที่ใหญ่ยิ่งในชีวิตของเราอย่างคนทำงานเนี่ยก็มักจะบ่นว่าไม่ชอบไม่สนุกในการทำงาน เนี่ยก็ให้ดูอิทัปปัจจยตาว่ามันมีอะไรเป็นเหตุที่ทำให้รู้สึกไม่สนุกในการทำงานทำงานแล้วไม่สนุก เนี่ยหาเหตุทีเดียวแทนที่จะมานั่งว่าเพราะเขา เพราะนายเพราะเพื่อนเพราะลูกน้อง เพราะงบประมาณเพราะไอ้โน่นเพราะไอ้นี่แทนที่จะไปนึกว่าเพราะไอ้โน่นเพราะไอ้นี่หันมาศึกษาดูว่าเพราะอะไรที่เป็นเหตุเพราะฉะนั้นอันนี้ค่ะถ้าหากว่าเราศึกษากฎอิทัปปัจจยตาทุกอย่างอย่างนี้แล้วเราจะรู้เลยว่าอ๋อชีวิตนี้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ไอ้ตัวตน ตัวฉันหรือว่าตัวเขาแต่มันขึ้นอยู่กับอะไร
เหตุ และเหตุต่างๆอ่าฮะ
เหตุและปัจจัย ทีนี้เหตุปัจจัยเนี่ยที่มันมีเหตุมันมีปัจจัยนั่นน่ะ มันสำหรับในส่วนตัวของเรานั่นมันเพราะอะไร เพราะการกระทำใช่หรือเปล่า มันไม่ใช่เกี่ยวกับไอ้ตัวนี้มันไม่ใช่เพราะหัวมันไม่ใช่เพราะปากหรือมันไม่ใช่เพราะแข้งขาเนื้อตัวแต่มันเกี่ยวกับการกระทำ ถ้าหากว่าการกระทำนั้นถูกต้อง ตามเหตุตามปัจจัยที่สมควรเป็น ผลมันก็คือไม่ต้องมีความทุกข์คือมีแต่เกิดประโยชน์ถูกต้อง
ต้อง
เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนศึกษากฎอิทัปปัจจยตาจะไม่ต้องไปโทษเทวดาฟ้าดินหรือว่าลงโทษหนีเพราะกรรมเก่าของเราแก้ไขไม่ได้ที่จริงไม่ใช่เลย กฎอิทัปปัจจยตาจึงเป็นกฎที่ อะไรล่ะเรียกว่า
เป็นวิทยาศาสตร์
ครอบ เป็นวิทยาศาสตร์อย่างยิ่งแล้วก็เป็นกฎของธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ซึ่งเข้าควบคุมชีวิตของมนุษย์และทุกสรรพสิ่งในโลก ซึ่งทุกคนควรจะศึกษาให้เข้าใจและจะเกิดความฉลาดมองดูชีวิตรอบตัวด้วยเหตุและผลและปัญญา
เสียดายปฏิจจสมุปบาทต้องเก็บไว้อธิบายต่อ
อิทัปปัจจยตาก็ยังไม่หมดเลย
ครับ ครับผมยกไว้คราวหน้านะครับ
ลอยธรรมะมาไหลลงสู่โลกอันเบียนบี แผ่ธรรมรังสีตามพระพุทธทรงประสงค์ มั่นหมายจะเสริมสร้างสถาปโลกให้ยืนยงปลอดภัยพินาศคงเป็นโลกสุขสถาพร หากแลงพระธรรมยานอันธพาลกาลีบอนจะครองโลกเป็นอากรให้เลวลู่สู่เดรัจฉานจะทุกทนทั้งคืนวันพิฆาตกันบ่มีประมาณด้วยเหตุอหังการเข้าครองโลกวิโยคธรรม บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องผ่องพ้นภัยเผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัยแปดหมื่นสี่พันในอุทิศทั่วทั้งปัตตภี บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องผ่องพ้นภัยเผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัยแปดหมื่นสี่พันในอุทิศทั่วทั้งปัตตภี